สบายด,ดีสบายดีสบายดีแปดประโยคสยใส่ได้ทุกสถานที่อ่าเขาไม่เหยียดแปดประโยคที่สใส่ได้ทุกสถานที่อ่าเขามีประโยคยังไงเนาะเขาไปเริ่มนทำบิดเนี่ยต้องให้ค่อยทาดุลปั้นใดอันนี้ลักษณะเขาบอกว่า,วาเขาทาหมูเออเขาจะทาดุลปั้นใดจริงจะแล้วประมาณนี้เนาะซาจินะาะเย่า ต้ง多长时间啊要等多长时间ก็ไม่เอาไปว่าต้องตองไปว่าทาหรือรอทัเนาะ多长蹲半 d a นประมาณนี้时间时间มันเวลานั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นย่ต้องจี时间ก็ไปว่าต้องให้ทัน蹲半นใดเนาะอันนี้ไปโยกทำอีกเนาะต่อไป คอยทาเจ้าอยู่หน้าประตูเด้อสมมติเขาบอกมัววาเด้าบอกคนที่เขารอท่าว่าคอยทาอยู่หน้าประตูเด้อนะบอกว่าจะเป็นประตูห้องพักประตูห้องแถมอะงต่างๆก็ได้นาะใส่ได้ทุกบอดซาจีนอะ่ะฉันอยู่หน้าประตูรอคจณคำว่าอัาู่ันหมายนึงอยู่หน,นา,ปาประตูนั่นเนองเนาะรอนี่ ปปเดี๋ยว่าเขาจเอ้ยเอาไปดันอยู่门口等你ฉันอย门口等你เดีว่าค่อยเาาจ้าอยู่นาประต OK เดี๋ยวต่อไปเจ้าทาค่อยย่ใสอันนี้แบบเป็นประโยคถกับคืนเนาะประโยถามกับคืนว่าจะทำมเจ้าทาค่อยย่ใสอ่นะสาชาจีนทำอันนี้เนาะนี 在哪裡等我你在哪裡等我就เนาะ你在哪裡等我對吧เจ้า他會อย,ยู่ໃສ OK เนะะาะ他อย,ยู่ໃສໄປ會去ไปຮັບເຈົ້າสมมุติເຂົາຖ້າເຮົາຮົາຢາກຮັບເຂົາຮາເປັິໄປຮັບເຂົາຂ້ອຍິຮັບເົ້າາຂ້ອຍຊິຮັບເຈົ້າີນ 我去接你，我去เจอหนิเจอหนแไปว่าับก็บไปว่าไปฮับาม่快你们走我去接你快ไป走 OK เ,าเนะเาะ走ต่อเจ้ากลับมาพอด,ดีเลยหมายว่าเห็นคนที่เราต้องการจะว่านนำหรือลมจะคุ้มเบียกนำเนาะ พอดีพอดีกลับมาพอดีเขาว่าเจ้ากลับมาพอดีเลยเเห็นเขากลับมาเขว,ว่าเจ้ากลับมาพอดีเลยภาษาจีนว่า你回来的正好你回来的正好เขากลับมา回来เขาแปลว่ากลับมาความหมายไปเบียดเลยมามาเฮือนบ่หรือว่ามาบนอ่าที่อยู่อาศัยบ่เนาะเตอเตอตัวนี้เป็นคำนำหน้าของการนำใส่ 正好เนาะทางหลังนีเนาะความหมายว่าเป็นการกระทำนั่นเองเนาะนี่หลายเด้อ正好เขาแปลว่าเจ้ากลับมาพอดีเลยอ่าเจ้ากลับมาพอดีเลยโอเคต่อไปข่ัยกำลังจะไปหาเจ้าพอดีอ่าความหมายว่าเราผู้ทีมาเป๊ะในขวัยนี่กำลังไปหาเราเนาะข่ัยกำลังจะไปหาเจ้าพอดีภาาจีนว่าวัว 正好要去找你，我正好要去找你อคาว่า正好กับไปพูดดีเนาะ要ยาลไปว่ยา要ตัวนี้จะแปว่ยา要ไปไปน้ำกันก็คือกำลังจะไปนั่นเนองเนาะอยาว่า正好要去ก็แปว่าค่อยกำลังจะไปหาไปว่าไปหาอ่าไปหา นี้ก็ไปหาเจ้าโอเคอนนค่ะั看我正好要去找你อ我正好要去找你ปว别忘开 g r a m ลังจะไปหาเจ้าพอดีอ่าต่อไปถ้าคอยบึดหนึ่งอ่าสมมติว่าเฮาอยู่ในห้องแล้วยังมีเวียกน้อยหนึ่งไหนบอกให้มูท่าว่าถ้าคอยบึดหนึ่งหรือว่าถ้าคอยแป๊บหนึ่งประมาณนี้ถ้าคอยแป๊บหนึ่ง บอกมูอเขาว่าท่าคอยบุดหนึ่งแล้วท่าคอยแป๊บหนึ่งภาษาจีนว่านี่เอ่อหนีตึง我一下หนีตึง我一下คำว่า一下ที่นี่一下ที่นี่ก็แปลว่าบุดหนึ่งแป๊บหนึ่งประมาณนั้นเนาะนี่ตึง我一下ก็แปลว่าเจ้าท่าคอยบุดหนึ่งโอเคเนาะเจ้าท่าคอยบุดหนึ่งหมายให้ขระจรอทาเฮานั่นเองเนาะโอเคต่อไปเจ้าว่า ดูว่ามีเบียกอย่างก็หมายว่าให้เจ้าว่ามาว่ามีเบียกอย่างสมมติว่าเนาะาให้เจ้าว่ามาเลยว่ามีเบียกอย่างหรือจะาว่ามาดูว่ามีเบียกอย่างอ่าจินไปว่า你说吧有什么事你说吧有什么事有什么事นี้ เสียงพังเนือมันเขามาออกเสียงเชิร์เชิร์แปลว่าเวียกหรือว่าเรื่องนั่นเองเนาะเวียกง,งานนี่ช่วงปะจะว่าออกมาดูประมาณนี้โยสมัเชิร์มีเวียกหยังมีเรื่องหยังหรือมีธุระอีหยงังอ่าความหมายมีธุระอันไหนเขนะียนเนาะต่อไปเมื่อวานนี้คอยเฮ็ดโทรศัพท์เหี้ยหรือว่าโทรศัพท์เสียน,นั่นเองเนาะความหมายเฮ็ดโทรศัพท์เสีย วันนี้ค่อยเห็ดโทรศัพกสิครัภาษาจีนว่าจวเทียนอ่อนวเทียนแปลว่าเมื่อวานนี้เนาะวัวนงโซจี弄ิวละอ่าอธิบายหนึ่งหนึ่งเนาะวันก่อนแปลว่าเมื่อวานนี้ว่ามันค่อยเนาะน่งน่ทนนนนนนง,นงที่นี่แมืนเท่ากับคำว,ว่าจัว่วเนาะจั่วตัวนี้นั่นเองก็แปลว่าเห็ดนั่นเองเนาะเท่ากับจัว่วคือการความหมายเนาะ แล้วแต่ผู้ที่จะใส่เนาะแล้วแต่ผู้ที่จะใส่เนาะคําว่านงนงก็แปลว่าสิเฮ็ดนั่นเนองเนาะโซจีแปลว่าโทรศัพท์ติวอ่าติวชื่อเนาะประโยคนี้อ่านว่าติวแปลว่าเสียหรือโทรศัพท์เหียนั่นเนองเนาะโทรศัพท์เสียโทรศัพท์ายนั่นเนอ,อ,นองเน,ะนาะอน้ครังเนาะ昨天我弄手 แต่ว่าเมื่อวานนี้คอยเหตุโทรศัพท์เสียโอเคต่อไปเนาะเจ้าเฮ็ดเสียอยู่ใสอ่าเราจะเฮ็ดเสียอยู่บนได้ละเลาจะเจ้าเจ้าเฮ็ดเสียอยู่ใสเนาะนี่แบบเป็นการถามว่าเจ้าเฮ็ดโทรศัพท์เสียอยู่ใสประมาณนี้เสียอยู่ใสเนาะใไหนาหลีน่งติวาอใหน丢的嗯在哪่ง ติว丢的คำว่าจ่ายนาหนก็แปลว่าอยู่ใส่นั่นเองนุ่งติวก็แปลว่าเฮ็ดเสียนั่นเองเนาะจ่ายนไหนนุ่งติว丢的ก็แปลว่าเจ้าเฮ็ดเสียอยู่บ่อใดอ่าเราเจ้าเฮ็ดเสียอยู่ใส่นั่นเองเนาะเจ้าเฮ็ดเสียอยู่ใส่เอาถามมาโทรศัพท์ว่ามันเสียอยู่ใส่โอเคต่อไปค่อยกบจื้อค่อยกบจื้อบ่ได้แล้วคำหมายว่าจื้อบ่ได้แหละคิดบ่ออกนั่นเองเนาะ ค่อยก็จื u u. ้อโบได้แล้วเอาวะเอาวาเขาจื้อบได้แตลว่าบอก่อยจะจือแหละประมาณนี้เนาะสัจจินว่我也记不清楚了啊我也记不清楚了看嘛清楚ย我擦剪了了叶了看嘛就呆那那呢我呢记不清楚了ก็แปลว่าจื้อโบได้แล้วลืมแล้วว่าง่ายลืมเลยเนาะ จีตัวนี้แปลว่าความจำจำจำบุไดแล้วความหมายเนาะชินชุแปลว่าละเอียดหรือว่าสัดเจนนั่นเองเนานะโอเคเนาะอ่านอ,อีกครั้ง我也记不清楚了ไปลว่าค่อยก็จือบุไดแล้วความหมายลืมแล้วเนาะโอเคต่อไปพรี่มูว่าตวตอนเนาะน่าเสียดายเนาะประมาณนี้หรือว่าน่าเสียดายด้ประมาณนี้เนาะ ลองคิดดีๆอีกดูความหมายว่าโอ้น่าเ,าเสียดายเนี่ยเสียลองคิดดูดูอีกลองคิดดีๆอีกครั้งประมาณนี้เนาะท้าย可惜了，太可惜了，คำว่า可惜แปลว่าน่าเสียดายนั่นเองเนาะเคซี่เป็นน่าเสียดายความหมายเขาเฮ็ดสิ่งข,ข,ของราคาแพงเสียบ่เฮ็ดสิ่งทีอันใดเนึ่งค้าให้ไปบ่หรือว่าเหาไกลจะได้เงินสมมติว่ามาแล้วเฮ็ดเงินเสียอันนี่แหละ น่าเสียดายเนาะสามจุดว่า太可惜了太可惜了你再想一想เขามา再แปลว่าอีกนั่นเองเนาะ想一想ก็แปลว่าคิดคิดคิด,คดประมาณนี้你再想一想ก็แปลว่าลองคิดดีเอ่อลองคิดดีๆอีกอดูเขามาว่าน่าเสียดายเลยลองคิดดีๆอีกเอ่อดีดีอีกเขามาว่าคิดให้ละเอียดกว่าเก่าประมาณนี้โอเคเนาะ ่านมันประโยคบานบน,นึงเนะาะท้คอสีละนจ่ายสียงอีสอโอเคเนะาะต่อไปคิดบ่ออกอีหลีหรือว่าง่ายๆก็คิดบ่ออกแท้ๆก็หมายบ่จื่อบ่ได้แท้ๆนั่นเนองเนาะคิดบ่ออกแท้ๆว่าไปเฮ็ดเสียอยู่บอนใดนั่นเนองเนาะอ่ะาว่ะาะ คำว่าเสียงสิลายมันคิดออกมันในเสียงปู้ชิลายแปลว่าคิดบออกประมาณนี้เนาะจนไปเสียงปู้ชิรายละแปลว่าค่อยคิดบออกแท,ะทะ้ๆคิดบออกอีหลีลืมแท,ะทะ้ๆจากอยู่จุดใดอยู่มงใดอยู่มุมใดผมหันนี้เนาะโอเคเนาะต่อไปบ่แม่นลืมอยู่ห้องเหี่ยนบอ่อ่ามัวว่ามาบ่แม่นลืมอยู่ห้องเหี่ยนบ่

是不是忘在教室我มไม่ลืมอยู่ห้องเรียนบ่ประมาณนี้เาานเาะ OK บายอาัจฉริยะอ่าทำไมอ่ะโบ่บมั่นใจบันไดเนาะแต่บางทีอ,อาจจะแมนไปสอกนำ้ำน้ำเดียวไปอ่าโยเอา่เอาโยเขหนึ่งคำว่าเขหนึ่งเป็นอาจจะฉริยะเป็นไปเนาะสิ่งที่เป็นไปได้ว่าไง่ายซะโยเคือหนึ่งเออบางเธอแมนประมาณนี้ โจออ้一起去找เขาไม่มาจ้ก็แปลว่าไป一起去找ก็แปลว่าไปน้ำเดียวอ่าษระาชนแขกว่าไปน้ำเดียวเนาะกำภาษาทา,า,างใต้ของว่าไปน้ำกัน <c oughs> ไปน้ำเดียวไปน้ำกันก็ได้เนาะเขาหมายไปพร้อมกันนะเนาะไปสอบพร้อมกันโอเคเนาะต่อไปดีใจดีอ่โอ้ดีใจดีโ,ดจดโทรศัพท์อยู่ห้องเหี่ยนแท้ๆ เอ่อมาหอด้ียความหมายว่ามาหอด้วยหีเลยเนาะไม่เห็นโทรศัพท์เลยเนาะดีใจลายเนาะท้ายเห่าเนาะคำว่าท้ายเห่าในที่นี้ก็ความหมายโอ้ดีดีดีโอ้ดีใจที่สุดว่ามันอยู่ในแท้ห้องหีอ่าดีใจได้โทรศัพท์อยู่ห้องรีนแท้ๆโอเคนะอันนี้เป็นการแสดงความดีใจก็คือเห็นพบเห็นโทรศัพท์ที่ว่าเสียนั่นเองเนาะ ต่อไปขอบใจหลายๆที่เจ้าซวยค่อยอันนี้แม่นขอบใจหมูเนาะที่หมูส่วนไปพาไปซอกนั่นเองเนาะเสียเสียนี่ปังละวะอ่าเสียเสียนี่ปังละวะความหมายว่าขอบใจที่เจ้าซวยเหลือค่อยประมาณนี้เนาะโอเคอันนี้เป็นประโยคแปดประโยคที่สใส่ได้ทุกสถานการณ์ทุกสถานที่ทุกบอนทุกทุกยามเนะาะใส่ได้หมดเนาะโอเคขอขอบใจ